ไอ้นี่เป็นใคร
เพื่อนเพื่อนค่ะ
บอกแล้วใช่ไหมอย่าคบเพื่อนผู้ชาย
นี่พาใครมา นี่แกแอบมีกิ๊กเหรอ
หุบปากอย่าส่งเสียงดัง นี่คือการปล้น ถ้าไม่อยากเจ็บตัว ตามมา
หยุด ไอ้นี่เป็นใคร
เพื่อนเพื่อนค่ะ
บอกแล้วใช่ไหมอย่าคบเพื่อนผู้ชาย อย่ามายุ่งกับเมียกูอีก ไป เตือนแล้วนะ อย่ามาให้กูเห็นหน้าอีก
พี่เป็นใครเหรอคะ
อย่าถามเลยนะ ขาสั่นหมดแล้วเนี่ย
มันจะตามมาไหมพี่
อย่าไปมอง รีบเดินเถอะ
ค่ะค่ะ
นี่พาใครมา นี่แกแอบมีกิ๊กเหรอ
ไม่ใช่แบบนั้นนะคะ
แล้วมันยังไงอะพูดความจริงมานะไม่งั้นเจอดีแน่
คือน้องเขาโดนปล้น ผมเลยช่วยเข้ามาเนี่ย
จริงเหรอ
จริง ๆ ค่ะ
ผมว่าพาเข้าไปแจ้งความก่อนดีกว่า
แล้วเธอมีรถไหม
ไม่มีค่ะ พอดีวันนี้ฉันนั่งแก๊ปมา อีกอย่าง ฉันก็ไม่อยากไปแจ้งความด้วยค่ะ เพราะว่าโจรน่ะยังไม่ได้อะไรจากฉันไปเลย
แล้วเธอจะไปไหน เดี๋ยวพวกเราไปส่งเอง
ไปส่งฉันแค่ร้านกาแฟก็พอแล้วค่ะ ฉันจะเลี้ยงพวกคุณด้วย ถือซะว่าเป็นการตอบแทนที่คุณช่วยฉันเมื่อกี้ด้วย อย่าปฏิเสธฉันเลยนะคะ
โอเค
ไปขึ้นรถครับ
ยังไงก็ต้องขอบคุณพี่อีกครั้งนะคะ ที่ช่วยฉันไว้
ไม่เป็นไรหรอกครับ เมื่อกี้ผมก็เสียวเหมือนกัน ดีนะที่มันไม่โต้ตอบ
งั้นคุณสองคนน่ะ เดินไปเลือกเค้กและสั่งเครื่องดื่มได้เลยนะคะ ร้านเนี้ยอร่อยทุกอย่างเลยค่ะ ฉันมาที่นี่เป็นประจำ
แล้วคุณจะทานอะไรไหมคะ เดี๋ยวเราสั่งไปพร้อมกัน
ไม่เป็นไรค่ะ พอดีทางร้านรู้เมนูของฉันอยู่แล้ว
ป่ะเหวินไปหาอะไรดื่มกัน
ไป
พกเงินมันเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เสร็จฉันละ เอ่อ พอดีฉันมีธุระ เดี๋ยวฉันจะไปจ่ายเงินและขอตัวก่อนนะคะ
เอ้า คุณไม่ดื่มอะไรก่อนเหรอครับ
ไม่เป็นไรค่ะ มันเป็นธุระด่วนนะคะ ฉันต้องรีบไป ขอตัวก่อนนะคะ
ไหน ดูสิ ได้มาเท่าไหร่
ครั้งเนี้ยได้เยอะที่สุดละ แถมยังหลอกง่ายอีกต่างหาก ไม่น่าเชื่อเลยอ่ะโคตรโง่เลยว่ะพี่
นี่ไง เพราะความสวยของผู้หญิง ไอ้หน้าโง่ตัวไหน มันก็เคิมกันทั้งนั้นแหละ
เออ แต่ก็เกือบซวยแล้วนะ ดันไปเจอเมียมันซะก่อน แต่ดีนะ ที่ฉันฉลาดและก็สวยอะ
แน่นอนอยู่แล้ว เรารีบไปจากที่นี่กันเถอะ เดี๋ยวใครมาเห็นเข้า มันจะซวยเอา ว่าแต่ เราไปฉลองร้านไหนกันดีล่ะ
ก็ร้านเดิมสิคะ
ไปเถอะที่รัก
ขอโทษนะคะคุณลูกค้า พอดีร้านเราใกล้ปิดแล้วอะค่ะ ขออนุญาตเก็บเงินก่อนได้ไหมคะ
เอ้า เมื่อกี้มีคนจ่ายให้แล้วไม่ใช่เหรอครับ
เมื่อกี้ไม่เห็นมีใครมาจ่ายเลยนะคะ
อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะ สงสัยน่าจะรีบ เดี๋ยวฉันจ่ายเองค่ะ พี่เหวินเงินมินหายไปไหนไม่รู้หมดเลยอะ
คุณเก็บไว้ที่อื่นหรือเปล่า ผมเพิ่งให้คุณเก็บเมื่อคืนนะ
ไม่นะ มินเอาไว้ในกระเป๋าตลอด หรือว่า
อย่าบอกนะว่าโจรตัวจริงคือ
แล้วแบบนี้ใครเป็นคนจ่ายดีคะ?